อันนี้เห็ดหนังไก่พุ้นนะ เห็ดหนังไก่ วิธีเก็บถ้าแก่แบบนี้เราก็เอาตัวนี้ออกนะคะ นี่นะคะ ป่ากะแห้งซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย ป่าแห้ง นี่เรามาสำรวจดูอีกที ป่า 100 โลนะ ปีนี้เก็บไกลบ้านคักค่ะพี่น้องจ๋า เราจะข้ามไปดูตรงที่เราเก็บกันนะคะ ตรงป่าลึก ลุ้นกันว่าสิได้บ่ พี่น้องเอ้ย คู่ปีนี้หาเอาแต่แถวนี้ก็เอาบ่หวาดบ่ไหว แต่ปีนี้ทำไมมันแล้งจัง ออกมาแต่เช้า แต่มาฮอดป่าสวย เพราะว่ารถติด รถเกิดอุบัติเหตุ ถนนทางใหญ่ก็เลยรถติด ก็เลยมาฮอดป่าช้า โอ้ย เห็ดแห้งพี่น้องเอ้ย เห็ดแห้ง เห็ดแห้งนะคะ พอเข้ามาเสียงนกกะฮ้อง พี่น้องคือสิจำได้เนาะ พี่น้องคงสิจำได้ป่านี่ เห็นบ่ แหลวใหญ่พี่น้อง แหลวใหญ่ บินเซิน ไปแล้ว หนไปแล้ว แหลวใหญ่ ปาด ของน้ำพ่อใหญ่ พุ้นน่ะ โอ้ย แฮ่
Ja, de får
อ๋อ ให้
bada lite, tror jag.
ให้ได้ฟิน โอ้ย ปีนี้ ingen kojovan i år. ปีนี้คงไม่ได้เก็บเห็ดผึ้งหวานให้พี่น้องได้รับชมแล้ว พี่น้องเอ๋ย ป่าแห้งแล้งซะเหลือเกินนะคะ พ้อหม่องละดอกสองดอกพี่น้องเอ้ย เห็ดเริ่มบ่หลายแล้วจ้ะ เพราะป่าแห้ง คาดว่าฝนสิตกอยู่นะคะ รอลุ้นว่าสิตกแฮงบ่ ปีนี้แล้งค่ะ ก็อยากเกิดได้พี่น้องนี่ พอ พี่นะคะพี่ เสียแต่บ่มีฝน โอ้ย ตกลงมาแฮงๆ เด้อเจ้าค่ะเด้อ ตกลงมาแรงๆ นะเจ้าค่ะ Ge mycket regn. Vi behöver mycket, mycket regn. คลิปก็บ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งต่อเนื่อง เห็ดมันแห้งสิล่ะค่ะ ป่าแห้งสิล่ะ เห็ดบ่ออกต่อเนื่อง แล้วเฮาก็มีงานนำเนาะ พ่อใหญ่มาคนเดียวกับนางก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เด้พี่น้อง เพราะนางไม่ชอบทำคลิป ถ้าซั่นสิได้คลิปเห็ดอยู่ อันนี้ก็บ่งามนะคะ เห็ดอยากออกเด้ค่ะ สาธุ ส่งฝนมาได้หลายเด้อค่ะ พี่น้องฝั่งไทย พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาว ฝนทางใดตกแฮงๆ ส่งมาทางสต็อกโฮล์ม สวีเดนแหน่เด้อจ้าเด้อ ฝนบ่ตกมาเป็นเดือนแล้วค่ะ ช่วงนี้อากาศก็เย็นๆ แล้วนะคะ ช่วงนั้นตอนเช้านะคะ เห็ดเพิ่นก็สิได้ความชุ่มชื้นจากหมอกหั้นล่ะพี่น้องจ้า ลูกค้าก็สั่งเห็ดคู่มื้อพุ้นล่ะค่ะ แต่ว่าหั้นมันแห้ง มันแห้งเฮาก็บ่ได้มาคู่มื้อ สองสามมื้อมาเทื่อหนึ่ง โอ้ย ตกลงมาคักๆ เด้อเจ้าค่ะ เฮ้ย เห็ดก็อยากออก คันฝนตกคักนี่ โอ้ย ป่านี่ สุดยอดเลย เพราะว่าปีที่แล้วนี่เพิ่นบ่ออกหลายคัก ขาว่างาม ออกแบบอยู่มอสนี่ก็สิดีหน่อยนะคะ เพิ่นได้ความชุ่มชื้นจากมอสค่ะ ดูพี่น้องจ้ะ เห็ดหนังแกะ เห็ดหนังแกะนะ โอ้ย มีแต่ดอกสวยๆ งามๆ ค่ะ สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลย พี่น้องจ๋า สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เห็ดเนี่ยมันมีอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันหันแดะแห้ง ป่าแห้ง เห็ดแห้งพี่น้องเอ้ย ปีนี้ <coughs> สต็อกโฮล์ม สวีเดนคือมาแห้งแล้งคักแท้ แห้งแล้งคักนะคะปีนี้ ปกติเดือนสิงหานี่ฝนนี่ โอ้ย กระหน่ำมาแบบคู่มื้อเลยล่ะ ปีนี้ถือว่าแห้งแล้งมากๆ โอ้ย เมื่อย เมื่อย จึงว่าแหะ มื้อนี้เมื่อยคักมื้อนี้ มันบ่ได้เห็ดพี่น้อง มาตั้งกว้างตั้งไกล โอ้ย ป่าไกลบ้านเฮา พ่อใหญ่ไปเบิ่ง พ่อใหญ่ไปเบิ่งแล้วเมื่อวันอาทิตย์นะบ่มีค่ะ นึกว่าพ่อใหญ่ขี่รถไปก็โทรหาพ่อใหญ่ โอ้ ฉันหาได้ฮอดรถว่าซั่น ว่าสาวสกลบอกให้เราไปเอารถ สาวสกลถ้าหาเก็บถ่าอยู่ข้างทาง รถยี่ห้อเดียวกันแน่ รุ่นเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกัน สีเดียวกันอีก โอ้ย เห็ดก็อย่าเกิด <coughs> เห็ดก็อย่าเกิดพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย ย่างจนขาเมื่อยขาลอยล่ะ ยุงก็พอยุง ลมไข้ลม ลมเอาฝนมา พอฝนว่าสิตก เก็บซ้าแหน่เด้อค่ะ เก็บทะนุถนอมแหน่ เพราะว่ามันแห้ง มันแห้งเก็บแล้วล่ะ มันขาด พี่น้อง เมื่อยก็เมื่อย บ่ได้เฮ็ดแล้วเมื่อย โอ๊ย แห้งแล้งคัก ลูกค้าก็สั่งคู่มื้อค่ะเห็ดนะ แต่ว่าหันมันหันแห้ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะเด้อ กดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ คลิปหยังก็เบิ่งให้แหน่พี่น้องเอ้ย คลิปธรรมชาติ คลิปไปท่องไปหน้าหนาวก็คลิปตะลุยแดนหิมะนะคะ เฮ็ดคลิปตามฤดูกาลนะพี่น้อง หมากไม้ก็บ่ได้เก็บ ปีนี้ หมากไม้ก็บ่ได้ขาย เก็บขายอีกแล้ว แห้งแห้งพี่น้องเอ้ย เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทำความสะอาดเห็ด พ่อใหญ่เก็บเห็ดไทยมา สาวสกลก็สิเอาหว่านลงเฮือนล่ะ เขาก็เกิดนะคะ พี่น้องเอ้ย เห็ดก็อยากเกิดค่ะ แต่บรรยากาศปีนี้แห้งแล้งมากๆ สตอกโฮล์มแห้งแล้ง แห้งแล้งพี่น้อง เห็ดก็บ่ค่อยงามแล้วนะคะ เห็ดก็ไม่ค่อยสวยแล้ว นี่สิล่ะนี่ นี่สิก็ไว้ถ่ากินเอง ขายถูกๆ ก็ลูกค้าก็เอานะคะ จั่งซี้ลูกค้าก็ซื้อ ลูกค้าก็ซื้อ แต่ก่อนเฮาเอาไว้กินเอง ลูกค้าเพิ่นเห็นเพิ่นอยากได้ เพิ่นว่ามันก็โอเคอยู่ว่าซั่น เอาไว้ลวกใส่ช่องฟรีซนะคะ นั่นอาการฝนมาแล้ว ข่อยสิแล้วว่าข่อยสิบ่ได้หอบเข้าในเฮือน ฝนจะตกประมาณ 10 โมงว่าซั่น เฮ็ดแนวกินไว้ก็เลยบ่ได้กิน กินไปนำ ทำความสะอาดเห็ดไปนำค่ะ โอ้ย คลิปนี้ ลงคลิปนี้แล้วเราไม่รู้วันไหนเราจะได้ลงคลิปเห็ดอีกนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่ามันแห้งมาก ไปแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็ด หาปานนี้อย่างน้อยนี่ ถือว่าได้น้อยสุดๆ แล้วนะคะ นี่ 5 โลนี่ เฮาไปแต่ละเทื่อเนี่ย เฮาได้เป็น 10 โลขึ้นนะคะ อย่างไม่ได้คือ 10 โลแล้วนะคะ พี่น้อง ถือว่าได้น้อยมากๆ เลยนี่ 5 โล นี่เฮาไปป่าไกลมากเลย ไปป่าไกลมาก ลงคลิปหยังก็เบิ่งให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อค่ะ ต่อไปก็สิลงคลิปผสมผสานกับเห็ดล่ะค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ลง เฮาบ่ได้ไปเก็บเห็ด มื้อใดเฮาบ่ได้ไปเก็บเห็ดก็สิเอาคลิปกิจวัตรประจำวันนี่แหละพี่น้อง ปีนี้คนไทยเก็บเห็ดขายหลายค่ะ ฝนก็ไปตกพุ้นละพี่น้องเอ้ย ทางภาคเหนือพุ้นละ ข่าวยามใดก็ภาคเหนือ ภาคเหนือ บ่มาสตอกโฮมจักเทื่อ จั่งซี้ก็เก็บเอาได้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ข้อย อันนี้เป็นโอเคนะคะ คลิปนี้ค่ะ สาวสกลก็ขอเฮ็ดเห็ดก่อนเด้อค่ะเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมา ณ โอกาสนี้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ พี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทุกๆ คนทุกท่านนะคะ ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า มื้อนี้ก็มาเฮ็ดอยู่หลังบ้านคือเก่า บรรยากาศนี่แหละค่ะ พืชผักสวนครัว มะเขือเทศเราก็กำลังสุกแล้วนะคะ มะเขือเทศก็กำลังสุก สุกแล้ว ถั่วฝักยาว ก็เก็บหลายทอดแล้วนะคะ หลายชุดแล้วนะคะ ถั่วฝักยาวเนี่ยก็ยาวคักยาวแน่พี่น้อง หน่วยยาวยาวยาวกว่าแขนอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ผักบุ้งก็เก็บกินหลายทอดหลายนั่นแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้สลัดนี่ก็ปลูกขยายอีกชุดหนึ่งนะคะ หมดไปชุดหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าสาวสกลกล้าไว้ค่ะ กล้าเพาะชำเพาะเบี้ยไว้ เบิดชุดก็เอามาปลูกใหม่นะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นโหระพากับผักบุ้ง มีตะไคร้ด้วยนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ ในต่างแดน ชีวิตในต่างแดนนี่แหละค่ะ ปลูกผักกินเอง นี่นะคะ โอเคนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย